รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ขอบคุณครับ
เขาบอกว่าสีเขียวไม่กินแล้ว กินตัวเดียว
เอาก็ดีแล้ว นิดเดียว มันเฉียวไม่ติดแข็งแค่นี้ มันเบา ใหญ่จริงเนี่ย ครับ แรงจริงๆ
บอกแล้วเป็นเรื่องเชื่อถือได้
ยกแบบยกนี่นะครับยกแบบ ไม่ต้องสูงมากครับน่าดีครับ
แม่งแดกโคตรเบา
สายย่อนๆนะครับ
ยกเบาๆยกแรง
โอ้ยเจ็บคอ
<laughs>
อย่าพูดเยอะๆเจ็บคอเฮ้ย
ระยะที่พ่อโทรมา เขาบอกว่าระยะเป็นไงบ้างเขาห่วงระยะคนเดียวเลย
เมื่อวานเล่นเละเลย ไม่ยากมันอยู่ที่ว่าบอกพวกกันเกรงใจพวกนี่
อืม
เฮ้ยบอยสร้างภาพเหมือนมึง
<laughs> เหมือนจะว่ายมาชนสายนะครับทิมโม่วะ
ทับทิม200ได้ไหม
มาได้ตังค์ไม่จะนึ่งให้สวย
ไม่ได้หลักการทิป200ได้ไหมเอาบอกเดี๋ยวตะโกนมาให้300เลยเอาบอกไม่เปลี่ยนเลยดิ ไปเอาที่บ้านเลย
ตัว300นะทับทิมอ่ะ ย้อนลูกโทรมาบอกแม่มีผัวใหม่แล้ว พ่อแม่พา
พ่อแม่พาใครเข้าบ้านไม่รู้
เนี่ยหนูแอบดูอยู่เนี่ย กำลังมันเลยว่า
แต่ละคน อยู่ยากจริงที่เนี่ย
ของทั้งหมดกล่องแล้วตากแดด
แต่ทีแรก จับเบาๆมันหาย แล้วพอสายตึงเนี่ยชัด ว้าวไปทิ้งนะทีแรก เล่นจะหลุดเอง มันก็ตกมานานแล้วนี่
ก็พักตัวก็พักตัวนะ ที่คันสวิงยาวไหมเวลาคันมันสูงแล้วเสร็จสวิงไว้คนเดียวตีประคองไว้
อืมติ
เดี๋ยวหน้าเข้ามาปุ๊บหน้าสวิงปุ๊บตีเหยียบปุ๊บสวิงกระดกปุ๊บ
นะ นั่นแหละง่ายที่สุด
จินตนาการสูง
ถามว่าจริงป่ะ
อืม
จริงป่ะ
เล่นมาเยอะไหมเนี่ย
ฮะ
เล่นมาเยอะไหม
อากาศร้อนๆเป็นอย่างนี้ทุกที
การร้อน
บอกให้เบาๆมั่งเบาๆเผาๆลงมั่ง
วันนั้นไม่ไหวร่างกายอ่อนเพลียแย่ไม่รู้ทำไงแดดก็ร้อน ไอ้นั่นเขาเปิดปั๊บบอก แต่เขาบอกเฮ้ยเอาโค้กถุงเปล่ามาถุงไว้ จะเหลือเลย วันนั้นแย่แล้ว บอกกระท่อมมันไม่ใช่ยาเสพติด
ตอนนี้ยังเป็นอยู่
ประเภท5
มันไม่ติด ไอ้อย่างเสร็จเดียวก็ไม่เจอ เจอที่ก็ไม่เจอ
กินใบก็ไปด้วยครับ
เฮ้ยเจอนะมันจะมี
เดี๋ยวมันจะว่ายกลับไปกลับมา ใหญ่ก็ได้บ่อยส่วนมากจะได้ตื้นๆตามไอ้เนี่ย
ตามขอบไปดิ
อะไรว่าปวดพานบ้านคนน่ะ
อืม
มันจะบางทีเราต้องไปแบบช้าๆแบบเงียบๆนะถ้าไปแบบ
แอง
ไอ้นั่นน่ะไม่เจอไปเงียบๆค่อยๆดึง วุดตรงมันอยู่มันโล่งรู้ พอเขาว่ายหนีออกมันเห็นคนมันว่ายหนีออกเลย
ตาไวจะตาย
ซ้ำเลย
ขวาตัวนะ ออกปาก
ทำเลย
ตีนเหยียบ ช้อนง่าย
ตะบอยไปบ่อยเล็ก
ยังไม่เคยไปเลยอีวันนั้นว่าจะไปก็เมาไม่ตื่น
ตะบอยไปนะ ตะบอยเข้าไปนะตะบอยยังอยู่ไปอยู่ซีกซ้ายเด็ดขาดเลยนะ
ฝั่งซ้ายฝั่งไหนอะ
หันหน้าเข้าบ่อมันอ่ะ
อ่า
พอรถ